สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
เก็บเห็ดมาแล้วก็มานั่งขายหน้าบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง บัดนี้เบิ่งสาวเฉิ่มจะแพ็คเห็ดเด้อค่ะ นี่ล่ะ ขายลูกค้ากายไปกายมาอยู่นี่ล่ะเนี่ย
นี่ครับ ทางนี้
มีลูกค้าบ่ล่ะ มาซื้อเห็ดเด้อจ้า มาซื้อเห็ด เออ แล้วยังประมาณนี้อย่างน้อยก็ได้ตลอดเนี่ย เออ เป็นหลัก
เลยครับ แพ็คเลย
แพ็คกันเด้อ แพ็คกันเด้อพี่น้อง แพ็ครูปแบบใดกับบ่รู้นะ แพ็คไปก่อน
โอ้ ได้หลายเติบนี่ ว่าบ่ได้พูดน่ะ
อันไหน
เห็ดเท่านี้นะ
ได้แล้วเนาะ ก็อยากเอาดอกที่สิไปไว้อันเตกเกลือเราเด้เนี่ยเนาะ
มายังสาวเฉิม
ได้เห็ดครับ
เห็ดจ้า
ว่า
บอกบุญครับของคันนั้น ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย 100 หรือเปล่า
เออ ใส่ถุงเดียวก็ ดอกงามๆเป็นต้น
ครับ
จ้า
ลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณครับ แหกหมานก่อนครับ เอา
หมานกันหมดเลย เอาแดงหลายๆ
ขอถุงเลยเหรอ
แดงขึ้นไม่ค่าเลยแม่
เอาวัน ขอถุงเนี่ย
เห็ดเผิง เห็ดเผิงเก่าเด้อ เห็ดละโงกเหลืองก็มัก
เห็ดละโงกใช่ไหม
แต่ว่าแม่ค้าบ่มักดอก มีคู่แล้ว
นั่นละโงกเหลืองนั่นแล้ววะน่ะ
นี่บ่า
เออ
จ้า
แล้วกินที่เด็ดเนาะ
เรามักแล้ววะน่ะ
เห็ดดินนะ หอมกว่าเห็ดปวกนี่เนาะ เก็บมาใส่ครับนี่
สังคมครับ
ผมคุณนะ
จ้า จะเป็นโคมสังคมคุณครับ
เอา
เห็ดหนางัว
ขอบคุณครับ มา
มันแข็งดีอยู่ดอก มันอันเหี่ยวสดแต่มันอ่อนมาก
แข็งคือผู้ไทยโทรศัพท์ป่ะล่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม
เห็ดไหม
โอ้ย เห็ดงาม เห็ดไข่เขียว
ไข่
อันนี้ก่อนครับ
เอาไปหัวปีแล้วมันก็
เอาแพ็คใส่กันครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมา บ่มี
ขอบคุณครับ ลูกค้ามาเหมาเรื่อยๆครับ
อุดหนุนเรากัน
ขอบคุณหลายๆ
ติดตามมันก็อยู่ไต้หวันหมดเลยนี่
ขอบคุณครับ
เอาถุงเดียวบ่จ้า
ครับ ถุงเดียว ถุงเดียว
ขามันเรื่อยครับ
ผู้มือกล้องเพิ่น
ขอบคุณครับ
มีตัวจริงน่ะล่ะ
เลือกเอาเลยครับ
สวยถุงละ 50 เห็ดกิน เห็ดนาเลจ้ะ เห็ดภูเขา
เห็ดเผิ้งอันเนี้ย เห็ดเผิ้ง
จ้า
เห็ดเผิ้งหวาน ซุ้มนี่เห็ดเผิ้งหวานน่ะ ซุ้มดอกอันนี้ไง ซุ้มนี่
จ้า
งัวมอเนี่ย งัวมอ เออ เอาเลือกเอาเบิด เอาเลือกเอา
อ๋อ สามบอกว่า
สามนี่เลย สามแก้วนี่ เลือกเอาเลยครับ
เห็ดอยู่สังคมจ้า
ได้
คล้ายๆว่ามันออกที่มันสิได้หลาย อันนี้มันดอก ดอกเดียว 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 มันบ่เป็นหมู่
ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เพชรจ้า
อันนี้รวยเอาเนี่ยมาใส่แบบนี้ ย้ายหนึ่งเอาเจาะใส่ผ้าเขาโอนเส้น
ไปเถอะ พี่คนนี้
<laughs>
นี่ลูกค้ามาอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ไอ้พ่อเรียกเขาพ่อ
เห็ด เห็ด
นี่ล่ะกำลังแซ่บแม่
กำลังแซ่บนี่แหละเนาะ
เก็บเอาแตะมาได้ไปน่ะ เอาไปขายเลยก็หมด
ครับ
บ้านพวกนะ ถุงเท่าไหร่ลูก
50 บาททุกถุงเลยครับ เลือกเอาเลยครับ
อันนี้มันจะเป็นเห็ดข่า ผู้ใดมักเห็ดข่าได้ อันนี้น่ามัก เห็ดข่าเป็นสี เห็ดข่าเหลือง
ข่าเหลืองครับ
เออ เห็ดข่าเหลืองก็มี แซ่บ เอาต้มก่อน
มื้อเช้านี่ก็ตื่นหมดเจ้าสิ ว่าสิบ่ได้เอาเลขเนี่ย
ข่อยมาเสียนั่น นอนนั่น
ครับ แผนกแพ็คก็อยู่ลุ่ม แผนกขายก็ขายครับ
ขาย ขาย เออ ผู้นั้นน่ะแม่นขายให้ยายเนี่ยนะ เอาไว้ ยายเราเอา
แล้วถุงนั่นครับ
ไปสมพ่ออยู่บ้านได้หลาย แกงใส่แซ่บ กำลังงาม อ้าสะออดดอกมันเนาะ
มาต่อยมานี่มา
เอาเฮียครับ
เอาถุงเดียวบ่
ครับ
50 50 บาท
เห็ดดำบ่ขายมีเหมือน
มาซื้อเห็ดจ้า
ได้
ถุงละ50 บาทครับ
บาทจ้า
เก็บจ้าแม่
เอาอันนี้ของค่อยขึ้นไหม
จ้าเลือกเอาเลย
ของสาวเชย
สั่งเงินหน่อย
อันนี้ค่าแบบนี้
หาเบิ่งรถอันใดงามก็เอานั่น
เงินมันต้มนั่น
มาซื้อเห็ดมาซื้อเห็ด
ให้น้าก่อน ลูกไล่จับไก่มันก็เลยเพื่อน
เห็ดค่ะ
เจ้าก็ไปถามยายสะแบงยายสะแบง
เออมันขนาดว่ามันออกไม่ไหมดิเนี่ย
อันหวย เอาออกไปนี่
มันขึ้นไปกินหมูกระทะมาดู
ออกคุณ
รสชาติคนบัด
บ่อันนี้ซุ้ม
บ่มีครับ
อันไหน
นี่บ่มีเห็ดค่าเนี่ยได้ให้ข่อยคัดไปพร้อม คัดหนีเพราะมันหลดเห็ดค่าน่ะให้ข่อยบ่ใส่
อันนี้จะมีอยู่นี่สองถุงนี่นะ
เลยยังไม่ใช่อ๋อ
สองถุงนี้มี
อันนี้ยังเห็นบ่เสร็จป่ะจ้า
ครับมันจนเสร็จแล้วครับ
อันนี้บ่มีบ่นี่
ก็จะได้พวกดอกน้อยๆ
ดอกน้อยดอกน้อยคัดเอาแล้วนะ แต่แล้วแน่ตุ้มแต่แล้วแน่น่ะ
แบบที่เล็กแบบว่าน้ำใจ ลอย ลอย
ตุ้มแต่แล้วแน่
ครับ
หรือบ่ได้พัก
ครับ
ค่ะ
150 บาทครับ
ไม่ดอกจ้ะ
ค่ะ
จ้า
1 2 3 4 5 6 7 8
ขอบคุณครับ
จ้า ค่ะ
ไปนะ
เออ
เอาเอาข้างหน้า
เห็ดละโงกล้วนก็มีเด้อ
เป็นละโงกล้วนนั่นน่ะ
มีเคนนี่นะ
บ่เอานั่นน่ะ อืมเธอกินเธอซื้อเอง กินก็ได้อย่างเงี้ย
อันนี้ยังกันนะล้วงบ่
เห็ดรวมเหมือนเห็นล่ะ
อันนี้ยัง
อันนี้เห็ดค่านี่
ก็เฮ็ดดินนั่นแหละ
นี่ละดินเบิดแล้วเนี่ย
นั่นล่ะ
เออเอาจากถุง
เฮ็ดค่าเบาเด้
เดี๋ยว เออคือหมันแท้ไปหาซิเนี่ย
พุ่นสังคมพุ่น
สังคม
โอ้
โอ้มันไปใส่
ใจไหม
เท่าไหร่
50 บาทครับ
50 บาทค่ะ
ว่าสองถุงซอยแน่
ถุงเดียวมันได้หน่อยนี่นะนี่
โอ้คุณก็ต้องหลายอย่างนี้
งบเราบ่มีหยังดิ
เห็นเพิ่นขี่ใส่กระตารถไปเด้อ
ถุงเดียว ได้หน่อยด้วยนะ อามแบงเอาสองถุงเอาแล้วค่ะ
เออ
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่หนึ่งไม้มันได้หน่อยเนาะ
เลือกเลย
ดึงมายกมามันหน่อยๆนึงเนาะเหี่ยวยก
นี่อันนี้ไม่มีเห็ดขาวไหม อันนี้จะไม่มีเห็ดขาว
นี่เด็ดล่างนี่นี่ก็สินั่นเอาเกียร์ใส่เค็มๆรถเด้อน้ำ
ทาน
เอาเกียร์ใส่หลายๆให้มันอ่อนตอนล่างนะบ่ต้องต้มน้ำร้อน
ครับ
ใส่เกียร์เอา
มาพี่น้องมาซื้อเห็ดเด้อค่ะ
ขายเรื่อยๆครับเบิดพอดีมันนี่เถอะ
อันนี้มันไม่เป็นเห็ดสัตว์ที่เธอเอาจังสี่มันจะบาท
10 บาท
10 บาทนั้นเป็น
พอกันหมดเป็นบ่เนี่ย
พอกันเบิดครับเลือกกันเลยครับ
จ้า เบิ่งซอยแล้วเนี่ยมันมีเห็ดคาอยู่น้ำนี่มันมีถุงเห็ดคา
อันนี้มันเป็นเห็ดค่านะคะเป็นน้ำเห็ดค่า
มาเดือมันมักตีท่ากับนี้ดิ
เออผู้มักเห็ดคาก็มี
บอกไปก่อน
จ้า
เห็ดมันก็แซ่บคือกันเนาะ
จ้า
เห็ดข่าเนี่ยต้ม
เห็ดข่าบัดมื้อเขาอยาก
เอาต้มแล้วเอาค่อยนึ่งเนี่ยแซ่บปานหยังเห็ดข่าน่ะมันบ่หืน มันเอาต้มน่ะ ต้มก่อน ต้มแล้วค่อยนึ่ง
พอดีพอดี ก่อน
ถ้ามันก็เผ็ดหน่อยนึงแล้วมันก็แซ่บคือกัน
แม่น
ขอบคุณครับ
ยายหุงเราซื้อเห็ดข่าแล้วดิ เรามา
ขายดีอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง
ดอกใหญ่ๆ อันนี้มันดอกใหญ่ๆ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาเพิ่งกรอกเสร็จเนาะค่ะ
ล้างให้มันเป็น ล้างบ่เป็นมันแช่น้ำ
<laughs> มีวิธีแนะนำพร้อมเด้อ มีวิธีแนะนำด้วย
ปนกัน ปนกัน ไม่ค่อยปนกันนะเด้
นี่ ซื้อเห็ดจ้า
โอ้ ดอกใหญ่
อยู่ตลาดเพิ่นมีหลาย มีเพลงมีหยังก็เลยขายอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณค่ะ สาวเสิร์ฟขายจนหมดแล้วพี่น้อง เหลือว่าแต่เหลือเห็ดละโงกเนาะถุงหนึ่ง สิล้างเห็ดเผิ้งไว้แกงดูค่ะ เห็ดเผิ้ง ซื้อสาวหมวยพร้อมเด้นี่ ถุงหนึ่ง <laughs> เห็ดเผิ้งทุกชนิดเลยเนี่ย เบิ่งดูค่ะ พวกเป็นเผิ้ง เผิ้งเทียนเนาะ เพิ่นเอิ้นเนี่ยเนาะสีเหลืองนี่
เผิ้งเทียน
ของเจ้าของกะหลาย เผิ้งเทียน เผิ้งซาด เผิ้งตอง มีหมด มีทุกเผิ้ง
เห็ดน้ำ เห็ด
อันนี้เผิ้งตอง นี่เพิ่นมาซื้อ มาซื้อเห็ดจ้า
คือบ่เอิ้น คือบ่เอิ้นนี่
พูดลูกค้าเพิ่นมาซื้อเห็ดแล้ว
ขามาเรื่อยๆ นะครับ
แม่มาเลือกเห็ดแม่
บ่เอิ้นไปเก็บใส่
ที่นั่นมันถามอยู่งาน
ลูกค้ามาเรื่อยๆ ครับ
หลายอยู่ดิสนะ
จ้า เราเอาสองถุงหั่น
เออ บอกว่ายังหลายอยู่ หลายอยู่บ่ยาย เออ หลายอยู่ เห็ดข่าบ่นี่
เห็ดข่าถุงละ 30
30 บาท
อันนี้เห็ดรวม 50 จ้า
เห็ดไตเบี้ยก็มีด้วย
เห็ดไตเบี้ยก็มีบ่ อยากเอาเห็ดข่านี่นะ
เอาเลยครับ เห็ดข่าครับ
เห็ดข่า เด็ดจะเรียกกันเจ้า สองถุงละ 60 บาท ลดให้ที่ได้เป็น
เอานี่ เอาเดียว
ครับ
นี่ดอกน้อยนี่ที่จะกิน
เอาอันนี้
โงกก็มีนะ
ซื้อไปใส่ไม้เขาก็น้อย ซื้อ
คันมากิน
ทันพอดี
อันนี้ข่า 30
ไม้เขาก็น้อย มื้ออื่นสินะ ก็สิว่าเอามาไปมื้อนี้รถเนี่ย บ่ทัน บอกน้อยว่าไปมื้อนี้รถ
จ้า
นั่นแหละ นั่นแหละ คันมื้อนี้
จ้า
เออ มื้ออื่นมัน
คือเฮาเขาก็บ่ได้ห่อได้
130 ค่ะ
ไกลแล้วครับ ไกลแล้ว ทอนด้วย
เห็ดข่าเนี่ยเฮาบ่อยากกินน่ะ เฮาต้มน้ำมันกินก่อน ต้มน้ำกินก็ต้ม
แล้วคนมักคือมัน
ยามที่ว่าคิดอยากหลายๆ ก็ไปจิ้มแซ่บ
แซ่บ
คิดว่ากินส้มเห็ดข่าแล้วก็จะไปเฮ็ดขันส้ม
เห็นบ่ผู้คนมักคนกันส้ม
ขอบคุณครับ
คลิปก็ของกันล่ะ
<laughs>
ซื้อเห็ดแล้วมึง
ดีเนาะเธอเนาะ
แมน
อยากได้เห็ดหลายๆไหมพี่น้อง อันนี้ต้องว่าไปเลาะซื้อเด้อค่ะ ปกติคันหมดสะสมไปเลาะนี่บึดเดียว
อันนี้ไก่แล้วนี่
บ่ได้หลายเนาะ
อันนี้มัน เด็กมึงดูน่ะเหลืออยู่3ถุง4ถุง
นี่ค่ะ
กับเห็ดละโงกข่อยก็จะมาเก่งอยู่ว่าไปโซ่ซื่อๆจะมีผู้ใดกล้าซื้อปะ
<laughs> ถ้าบ้านเขาไปเจอคนประกาศ
<laughs> บ่เอาไปไว้เป็นไฮไลท์แบบว่าอหย่างกับเพิ่นเอิ้นน่ะ
มัน หลายทรงหลาย
เอาไปไว้เป็นไฮไลท์ว่าโอ้ได้เห็ดละโงกพร้อมซินะหวย อันนี้เห็ดเพิงค่ะต้องบ่ขายเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบานและอีกอย่างก็คิดอยากแกงอ้วรั่วเนาะแม่เนาะ
แกงล้วนน่ะยานางคุณ
คิดอยากแกงเห็ด ทุกเห็ดนี่แหละเนี่ยมีเพิงเทียนเพิงเนี่ยค่ะดอกง่ายๆนี่แซ่บๆเด้อเนี่ยค่ะ
ผึ่งหวานไปเถอะ
แล้วส่วนมักเอิ้นผักหวานอันส้มอันยังก็
หวานเลยเนาะ เพิงหวาน
เพิงหวาน นี่เพิงเทียนจะเป็นเหลืองๆสิส่วนตัวบางที่ก็บ่เอิ้นหลงเอิ้นเพิงคัก
เนี่ยแม่ได้เนี่ยขาแก
อันนี้ก็หวาน <laughs> ผู้ใดเนาะบัดนี้ยกมือบ่ทัน แดง
ยุงอันนี้แดงเพิงหยังลูก
ผึ่งนกยุงยังไม่เห็นเลยผึ่งแดง
แม่นบ่ แดงมันเทาอ่ะนางรวยเอาให้นั่นล่ะ นี่เด้ดอกเพิ่นน่ะนี่เด้ เทาก็โอเคเพราะว่าเห็ดอันนี้น่ะกินนุ่มๆนี่เด้นี่เด้หวยก็ว่าก็อยากได้ดอกนี้เด้เนี่ย นี่ล่ะ
ตัวไหนว่าสีอยากนั้นแน่น่ะ
บ่มีหึง
บ่
อ๋อที่ว่าจะบอกข่อยบอกแต่ว่าอยากหึนแน่บ่ เห็ดเผิงตอง
ตองเห็ดเผิงตองมันจะ ออกขมแน่
มันอยาก ขมแน่
นี่บ่นี่บ่
อันตัวนี้
เพิงตองมันจะขาหลายๆ
แม่นตัวนี้นี่ตัวนี้
อะไรมัน
ขาหลายบ่
บ่ขาดจอย คือกันล่ะกับเผิงซาดเด้อ
อันนี้ข่อยได้ดินี่ข่อยได้อันเยอะอันเยอะอัน
<laughs> จำได้อีกคนนี้เนี่ยพี่น้อง
งามเลย
อันนี้บ้าวต้นได้ ซื้อเห็ดเด้อจ้าเห็ดไหมคะ
นะ
<laughs> คนก็งงอยู่ที่บางเทื่อเพราะว่าเพิ่นบ้านเฮามันบ่มีเนาะเอาไปหามาแต่ไสจังซี่นะพี่น้อง พากันไปหามาแต่ไส
หาจะใส่
แต่อันนี้ก็ของแท้อยู่เด้อค่ะนี่เห็ดเผิ้งเขากำหลายท่านพี่น้องจะคิดว่ามันเป็นจั่งใด ดอกเพิ่นก็บ่ได้สีดำเด้อค่ะแต่ว่าพื้นท้องเพิ่นจะสีดำและขาเพิ่นจะเป็นแข็งๆดำๆค่ะ
อันนี้ดินี่อันนี้
หวานคือกัน เห็ดเผิ้งหวาน ซื้อเห็ดจ้า
ผู้คนเคยกินมันก็ซื้อกลับมาดิเห็ดเพิ่ง
แม่น
แต่ว่าถ้าบ้านเฮามันบ่ใครเคยกินมันก็เลยย้านซื่อ
นี่หาแนวแซ่บ มีเผิงตองน่ะสิหืนแน่หน่อยนึง รุ่นเละนี่แม่ไก่เราก็ยังหอบเอา
นี่คือใจมัน
เออนี่จังซี้ไปเกงนะอ้วรั่วแล้วบัดนี้ มันหลายใบไม้หรือมันใบไม้ เห็ดไหมคะ ขายเห็ดค่ะ
ขายเห็ด
แม่ด่างแหหน่อยนึงกับใส่กันหรือเปล่า
เออ
เนาะ เงินดอกที่หาดอกนึง
ดังแง่ดังแง่เนี่ยมันเพิ่นยังแซ่บที่หยำปวดปวดเลย เออเพิ่นอยาก
แต่ว่าขมจิ้วคนนี้ล่ะ
ขมเยอะขม
เออแต่มันหลายเขาจะเอาออกเลยแม่มันมีหาดอกคนนี้เอาออกซะหน่อยมันจะเสียรสชาติอย่างอื่น อันนี้เป็นเห็ดที่อยากกินเด้อค่ะพี่น้องเห็ดเพิง
ต้มซะก่อนค่ะ
เห็ดเพิงดังแฮ
ต้มแล้วก็
มีหาดอกอยู่มีหาดอกมีดอกนึงติดมันคงจะหลายติดเพิ่นคงจะหลายมีสองดอก
เห็ดผึ่งได้หลายเติมเนาะ
เห็ดเพิงได้หลายเติบอยู่รวมกันหมด
นี่ก็มันสุคน
เพราะว่าของเจรวยแล้วอันนี้ต้องของเจรวย
นี่เด็
กรอบไปน้ำเนี่ยอันนั้นเอาไปรูดเสียบด้วยเอาเนี่ยเอาออกซะเนี่ยเนาะก็ต้องเสียดายดอกสองดอกค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซะนี่แหละนะค่ะตัวเสริมกับสีนางขายของอยู่นี่ อันของเสริมเหมือนหลายๆเลยต้องของเจรวยอีก3เสียนเพราะว่าไปซื้อตำบักหุ่งมากินซุ้มกันเนาะค่ะนั่นเองก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ